ว่ามันหลบโคตรกากแค่นั้นเอง
ไปเจอไปเจอ Star Truth ก่อน
มันยานอะไรฝ่ายนี้ไม่เคยเล่นเลย
ของ First Order
อืมด่านคามิโนะมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเผ่าฝั่งดอยไม่ใช่ First Order
ไม่แต่ยานของดอยเหรอ
ใช่
ผมไม่แน่ใจ
พวกพวก Separatist เนี่ย
ดอยยิงกับฝ่ายต่อต้านเนี่ยนะ
พวกฝั่งดอย ไม่ดอยยิงกับฝ่ายสมาพันธ์ไอ้ด่านคามิโนะนี่มันเป็นยุคไอ้นี่ยุคสมาพันธ์อ่ะยุคที่เจไดยังไม่โดนกวาดล้าง
ไม่ใช่ด่านอะใช่แต่แต่ผมว่ายานมันน่าจะเป็นของ First Order นะหมายถึงตัวยาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
First Order ยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ
ใช่นี่มันสมัย episode หนึ่งถึง episode สามอ่ะ
ไม่หมายถึงด่านอะใช่แต่ว่าดอยมันขับยานอย่างนี้เหรอ
อืม
ดอย
อันเนี้ยคือตัวหุ่นดอยเลยนะเนี่ย
ดอย
ไอ้ยาน
ดอยมันไม่ขับยานนะมันเป็นมันเป็นหุ่นดอยที่เป็นยานเลยอะ
อ๋อเอออ๋อ
คือมันบินได้ตัวเองเลย
เออจำได้ผมผมจำผิดดอยเป็นโคน
คล้ายๆ ยู เอ วี อ่ะ
เออ ยังไงเล่น Bomber กันหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เราเสียเปรียบมากแล้ว
เข้าไปไม่ได้หรอกครับห้องเต็ม
พอจะบินไปใกล้อ่ะโดนต่อยตลอดตลอด
อืม
นั่นแหละ
ใช่
ๆ
แอบแอบอ่ะ
เล่นยากอะรอบนี้
มาก
เฮ้ย นิดหน่อย
เข้าไม่ได้ห้องเต็ม
เราเราเน้นโถมใช้ Bomber โถมมันยังไงก็ชนะ
กัปตันโชค โอ้ยโอ้ย
ถ้าเล่นยานลำอื่นมันบาง
โอ้มันยิงคมกันจังวะ
โอ้โหนี่ผมหลบ
ถ้าไม่ถนัด bomber ใช้ fighter โถมภารกิจก็ได้นะทำได้เหมือนกัน
อืม
เล่น bomber ไม่เคยเล่น
Ship count decreasing. Exercise extreme caution. Defeat unacceptable. Focus fire on the Venator's bridges.
You may still prove yourself worthy.
ห้องทีมนั้นแม่งเยอะจัด
ทีมทีมเราคนทีมเราคนเต็มเหรอวะในห้องอ่ะ
อืม มันเต็มหมดเลยต่างหาก
สิบสองตอนนี้สิบสองวีสิบสองใช่ไหม
ใช่
เอาไม่ได้ติดคิวอยู่
อือฮึ
บอกเลยเข้าไปเข้าไปใกล้โดน
หนึ่งคิว
นั่นแหละๆ
ออกออกไปรับเขาไหมอ่ะ
Confirmed. Return to base for salvage processing.
ต้องออกมาก่อน
มา
มาก่อน
เล่นเป็นสองก็ได้มันจะจบยังอ่ะ
จบแล้วเนี่ย
เอาจบแล้วใช่ป่ะ
ใช่
โอเคทำไมจบไวจังวะ
ก็แพ้ไงแบบ เราต้องเล่นไอ้
แบบ
Bomber กันหน่อย
มันมันเกิดอะไรขึ้นเข้าไปตอนที่เขาเริ่มไปแล้วเหรอ
ใช่ ไม่หรอก
มันเริ่มไป